เรามาต่อกันที่คุณออมสุชากันบ้างนะครับ หลังๆมานี้เห็นออกงานอีเวนต์บ่อยมากเหลือเกิน ไม่รู้ว่าตอนนี้งานที่ประเทศจีนเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมีผลงานใหม่ให้เหล่าแฟนคลับนั้นได้กรี๊ดได้ติดตามกันอีกเมื่อไหร่ครับ เราไปติดตามกันเลยครับ
สาวสวยอินเตอร์ น้องออมสุชา อัปเดตกันว่าเริ่มกลับมาทำงานที่ไทยให้แฟนคลับไทยได้เห็นหน้าบ่อยขึ้น และแบบนี้จะมีผลงานอะไรมาให้แฟนคลับได้รอลุ้นกันหรือเปล่า เราไปฟังสาวออมกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะใช่ค่ะก็ช่วงนี้ก็รอปิดละครเรื่องนึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็เปิดหนังยังยังอยู่ที่ไทยอยู่ค่ะอยู่ที่ไทยก็มีติดต่อเข้ามาค่ะแต่บางทีเราก็ ทำอะไรพร้อมกันก็ไม่ได้เนาะเราก็ขอทีละอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังบอกไม่ได้ <laughs> แต่ว่าก็คาดว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่เราเราทุ่มเทมากๆแน่นอนแล้วก็ ยังยังไม่รับงานอย่างอื่นเลยจะพยายามแบบเวิร์กช็อปแล้วก็เรียนการแสดงให้ได้เยอะที่สุด ต่างประเทศเหรอคะต้องต้องรอให้ถ่ายจบก่อนเลยอะค่ะอยากอยากแบบว่าทีเดียวมันไม่อยากแบบว่าทำหลายๆอย่างบินไปบินมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่าเอออย่างหนังเรื่องต้องตั้งใจอ่ะมันเลยต้องฟิตร่างกายแล้วก็เรียนการแสดงด้วยอะไรเงี้ยค่ะหลังๆอ่ะต้องออกเยอะแบบอยากแข็งแรงอยากแบบว่าฟิตแบบทำงานแล้วไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะจริงๆถ่ายแบบมีมาเรื่อยๆแต่ว่าเราไม่ได้แบบโอ้จะไปถ่ายแบบเซ็กซี่อะไรขนาดนั้นไม่ได้ฟิตเพื่ออย่างนั้นนะ เพื่อหนังเรื่องนี้เลยโอ้ปีหน้าแน่นอนค่ะน่าจะปีหน้า